สวัสดีครับ มาอยู่กันมังงะจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าฟื้นคืนเกียรตินิกายถัง ไปชมกันเลย เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปกว่าปีครึ่ง ในระหว่างนั้นทวีปต้าหลัวก็สงบสุขดี ปราศจากการเคลื่อนไหวของอาณาจักรสุริยันจันทรา และวิหารแห่งต้นกำเนิด หลังจากมาเสี่ยวเถาหนีออกไปจากโรงเรียนเช็คก็มีข่าวคราวของเธอให้ได้ยินอยู่บ้าง ทันทีที่หวีหาวได้ยินก็รู้สึกหนักอึ้งมาก หลังจากที่ผู้อาวุโสมุได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟัง เขาก็เปลี่ยนความคับแค้นใจนั้นให้กลายเป็นแรงผลักดัน หวีหาวมุ่งเน้นไปการทำสมาธิเพื่อขัดเกลาพลังของเขา พลังของหวีหาวพุ่งไปถึงเลเวลสามสิบแปด พลังของแก่นแท้น้ำแข็งของเขาก็ยิ่งพลังยิ่งทรงพลังจนน่าตกใจ ในด้านของ Spirit Weapon เขาก็ทำได้ดีอย่างยอดเยี่ยม เขาได้รับการเลื่อนขั้นไปเป็นผู้ใช้ Spirit Weapon ระดับห้า พร้อมทั้งเหรียญปรมาจารย์ ความเร็วของหวังตงเองก็รวดเร็วไม่แพ้กัน หลังจากที่ผ่านผ่านไปเพียงหนึ่งปี เขามีพลังอยู่ในระดับ สี่สิบสี่ พร้อมกับวงแหวนที่สี่ของเขา เสี่ยวเสี่ยวเองก็ไปถึงเลเวล สี่สิบ และดูดซับวงแหวนวงที่สี่ เข้าสู่ระดับวิญญาณบรรพชน เปยเปยขาดการติดต่อกับถังหยาง เขาใช้เวลาในการเฝ้าตามหาถังหยาง เขาเองก็ก้าวสู่ระดับ Spirit King เลเวล ห้าสิบ เขาไม่เคยยิ้มอีกเลยหลังจากที่ถังหยาหายตัวไป ฉานเชอและหนานนานเอง ก็มีวงแหวนห้าวงแล้วเช่นกัน กลายเป็น Spirit King เกาะเทพสมุทรวิหารเทพสมุทรเหล่านักเรียนฝ่ายใน หกสิบเจ็ด คน ยืนเรียงกันที่หน้าวิหาร ในฐานะผู้นำวิหารเทพสมุทรนี่คือคำสั่งเสียสุดท้ายของข้า จากวันนี้ไปจงสนับสนุนสาขา Spirit Weapon ซะ กำไรครึ่งหนึ่งจากเมืองเช็กทั้งหมดจะเป็นของสาขา Spirit Weapon เพื่อร่วมส่งผู้อาวุโสมู่ เมื่อใดที่คนจากสาขา Spirit Weapon เป็นผู้ใช้ระดับสิบ ให้คนผู้นั้นเป็นผู้ครองวิหารเทพสมุทรคนต่อไป หัวหน้าศิษย์จางเล่อชวน ผู้อาวุโสมู่ ท่านจากเราไปจริงๆเหรอคะ ภายในวิหารเทพสมุทรเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็กยืนเรียงกันต่อหน้าผู้อาวุโสมู่ รอฟังคำสั่งเสียสุดท้ายของเขา เด็กๆ อย่าร้องไปเลย อืมอาจารย์ท่านบรรพบุรุษ บรรพบุรุษอันเหรอ เป่ยเป่ยเป็นทายาทของผู้อาวุโสมู่อันเหรอ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย เด็กโง่เอ๋ยตาแก่คนนี้นะอยู่ อยู่มากกว่าสองร้อยปีแล้วนะ การที่ข้าสามารถอยู่มาได้นานขนาดนี้ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าควรดีใจหรอกเหรอ การที่ได้ปกป้องโรงเรียนได้เฝ้ามองเด็กๆอย่างพวกเจ้าได้มองพวกเจ้าเติบโต นับเป็นเกียรติที่สุดในชีวิตของข้า ข้ากำลังจากพวกเจ้าไปแล้วในวันนี้ หวังว่า ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะมองมาที่ข้าอย่างมีความสุขนะ ฉันเจอนานๆ ตาแก่คนนี้มีเรื่องอยากจะขอร้องพวกเจ้าหน่อย ไม่ว่าจะเป็นอะไรพวกเราสัญญาว่าจะทำให้ได้ครับผู้อาวุโส แม้แต่ต้องแลกกับชีวิตของพวกเรา เราก็พร้อมที่จะทำค่ะ ข้าอยากให้พวกเจ้าทั้งสองเข้าร่วมนิกายถังเหมือนกับอีกห้าคน ขอร้องให้พวกเราเข้านิกายถัง หลายพันปีที่แล้ว นิกายถังรุ่งเรืองมาก หากถ้าหากไม่มีท่านบรรพบุรุษถังซาน ที่เป็นผู้ก่อตั้งนิกายถังแล้วก็ คงไม่มีเช็คได้อย่างทุกๆวันนี้หรอกนะ เพราะพวกเขา รบเร้าจากข้าทำให้เป่ยๆได้พบกับถังหยาและเข้าร่วมนิกายถัง เจ็ดสัตว์ประหลาดรุ่นแรกเองก็เป็นศิษย์ของนิกายถัง และพวกเจ้าก็คือเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ค รุ่นที่เด็กที่สุด ตาแก่คนนี้ นะหวังว่าอยากให้ชื่อเสียงของเกียรติยศนิกายถังกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง จงทำให้นิกายถังกลายเป็นนิกายที่สามารถ คุ้มครองดูแลปกป้องทวีปนี้ได้ทั้งหมด รักษาความสงบสุขของดินแดนนี้ ทำให้มันรุ่งเรืองเหมือนหลายพันปีก่อน ข้า ข้าจะเดินตามรอยบรรพบุรุษของข้า ท่านเสี่ยวเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็ครุ่นแรก ข้าจะทำให้นิกายถังกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ข้าเองก็ด้วยครับ ข้าจะออกจากนิกายของตระกูลข้า พวกเราตั้งจิตสัญญาว่าจะพยายามอย่างหนักเพื่อให้นิกายถังกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง เยี่ยมมาก เท่านี้ข้าก็วางใจเรื่องนิกายถังและเช็คไปได้แล้ว ข้าจะเฝ้ารอวันที่พวกเจ้าบรรลุผลสำเร็จก็แล้วกัน เป่ยๆเข้ามาสิ ท่านบรรพบุรุษ เจ้าสืบสายเลือดมาจากข้า ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าสืบสายสืบทอดสายเลือดแห่งแสงมา ข้ากำลังจากไปแล้ว ให้ข้าได้ช่วยทำให้สายเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าเสถียรเถอะนะ จากนี้ไปเจ้าต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เจ้ามีเพียงมังกรฟ้าทรราชอัศนีบาตศักดิ์สิทธิ์ในกายของเจ้าเท่านั้น วีหาวางตรงเข้ามาสิ ครับอาจารย์ เด็กน้อยเอ๋ย อย่าได้เสียใจไปเลย การที่ได้โอบอุ้มเจ้าไว้ในใต้ปีกของข้านั้น คือเกียรติยศที่สูงสุดของข้าในชีวิตนี้ เจ้าได้รับความรู้ต่างๆ ที่ข้าใช้เวลารวบรวมมาแล้ว เจ้าต้องใช้มันให้เต็มที่ เจ้าคือความหวังของอนาคต โรงเรียนเช็กและนิกายถัง ช่วยเปิดเผยตามหาถังหยาให้พบ จงพยายามอย่างหนักเพื่อพัฒนานิกาย และแล้วเจ้าต้องเป็นคนหยุดการปะทุของอาณาจักรสุริยันจันทรา ในวันที่เจ้าได้เป็นเจ้าแห่งภูต ข้าหวังว่าเจ้าสามารถดูแลวิหารเทพสมุทรแห่งนี้ได้ ข้าจะทำตามที่ท่านบอกครับอาจารย์ เชิญท่านพักผ่อนได้สบายใจ เด็กโง่เอ๋ย ข้าไม่ได้ตายจริงๆสักหน่อย ข้าคงเฝ้ามองพวกเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าจงค้นหาเส้นทางที่พาเจ้าเข้าข้ามเข้าถูกคิดขีดจำกัดของเจ้า เส้นทางที่ไร้จุดจบ เอาล่ะ หวังตงเจ้าคิดว่าข้าลำเอียงหรือเปล่าล่ะ เพราะว่ามันมีหมอกหนาห้อมล้อมตัวเจ้าอยู่เสมอ ข้าไม่อาจทราบถึงจุดกำเนิดของเจ้าได้อย่างชัดเจน ยิ่งอนาคตต้องไม่คงไม่ต้องพูดถึง ในอนาคตนั้นความลับที่เจ้าเก็บงำไว้ ในสองปีที่หวีหาวไม่อยู่ที่นี่เจ้าจงหมั่นฝึกฝนรอคอยวันที่เขากลับมา ข้าคือหนึ่งในบรรพชนแห่งเช็ก มู่มู่เอินกำลังจากไปแล้ว ต้นไม้ทั้งทั้งต้นเรืองแสงกลายเป็นเสาสีทองพุ่งขึ้นไปสู่บนท้องฟ้า ผู้อาวุโสมู่กลายร่างเป็นเกล็ดมังกรขาวและล่องลอยขึ้นไปโอบทั่วทั้งเกาะเทพสมุทร ก็จบกันไปแล้วครับ ตอนที่หนึ่งร้อยห้าครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย